สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนัดพามากิน ลูกชิ้นทอดพี่น้อง ลูกชิ้นทอดแล้วจ้ะกับกุ้งกุ้งพี่น้องกุ้งเสียบไม้ตัวน้อยๆนึงดอกจ้ะ มาแล้วจ้ะได้มากินลูกชิ้นทอดน้ำจิ้ม ยายบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะมันเป็นน้ำจิ้มขวดนะคะพี่น้องมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันจ้ะกินลูกชิ้น ก่อนอื่นยายนัดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้ะผักก็มีเลดิสสลัดค่ะแล้วก็มีขิงเนาะพี่น้องเนาะกินลูกชิ้นทอดค่ะ ขิงพี่น้อง ไข่ต้ม ไข่ต้มเป็นยางพี่น้อง กุ้งตัวนี้หน่อย ขิง ลูกชิ้นปลาพี่น้อง กุ้งเสียบใหม่มากพี่น้องตัวน้อยหน่อย อืม ทิ้งนี่มีประโยชน์หลาย เมื่อจ่าเด้อเอิ้นสุคนล่ะจ้า เป็นยังไงเนาะพี่น้องของฝ่ายสุขสุขคนนะ ทางยุโรปไหมพี่น้องบ่ทันได้ฉีดวัคซีนอยู่ที่ย่านัด ทั้งว่าทั้งกินล่ะค่ะ อยากฉีดอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าย่านัดไปงานกับ โรงงานเนาะค่ะมันเสี่ยงพี่น้อง ก็ไปหาเจ้าหาหมอประจำ หมอที่ไปหาประจำพี่น้องเขาว่ารอคิวยาวอยู่จ้ะ เมื่อวานนี้ส่งอาการเป็นปากฟ้าๆพี่น้อง ฮึกูกินอีหยังบ่แซ่บเนาะพะนะขึ้นในใจเจ้าของสนอกว่า ย่านหลายพี่น้อง อยากสีดเยอะๆเข้าไปใส่มาใส่มันสิไปงานมางานนี่พี่น้องย่ามเพราะอย่างเมื่อบานเนาะค่ะ คิดฮอดบ้านพี่น้องเอาละค่ะคลิปนี้ย่านาก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้ามากะไลแชร์กะแชร์ให้ย่านาเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณ